ถ้าพูดถึงเกาะที่สวยอันดับต้นๆของประเทศไทย เชื่อว่าหลายๆ คนจะต้องนึกถึงเกาะนี้ด้วยครับ นี่คือเกาะที่มีทั้งชายหาดทะเลและมีบีชบาร์ให้เลือกเยอะมาก ที่นี่คือเกาะหลีเป๊ะกับ4บีชบาร์แล้วก็ 3 ชายหาด อย่างที่รู้กันนะครับว่าเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเป็นหนึ่งในเกาะของประเทศไทย มีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยต่างยกให้เป็นเกาะที่สวยเบอร์ต้นๆ แต่หลายคนเนี่ยครับเวลาไปเกาะหลีเป๊ะเนี่ยก็มักจะไปดำน้ำบ้าง หรือไม่ก็ไปทัวร์เกาะรอบๆบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่หลีเป๊ะเนี่ยมีบีชบาร์ที่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ควรไปนั่งครับและผมจะมาแนะนำ4บีชบาร์จากทั้งหมด 3 ชายหาดบนเกาะหลีเป๊ะกัน เริ่มกันที่หาดยอดฮิตนะครับ อย่าง Sunrise เนี่ยก็เป็นหาดที่สวยที่สุดบนเกาะ โดยที่นี่จะมี2บีชบาร์นะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างกัน อย่างซีลาวีนะครับเป็นบาร์ริมชายหาดที่มีที่นั่งชิลๆเน้นพูดคุยกัน หรือจะเป็นบีชบาร์อย่าง Zodiac Sea Sun Beach Bar นะครับ ถ้าใครมาเกาะหลีเป๊ะเนี่ยยังไงก็ต้องมาที่นี่ครับ เพราะว่า location ดีมากแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย มาต่อกันที่หาดซันเซ็ตครับ หาดที่คนน้อยที่สุดแล้วก็สงบที่สุดด้วยนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็จะดู slow life กับหาดอื่น ที่นี่มีบีชบาร์ที่แบบตามบรรยากาศนั่นเลยนะ อย่าง Happy Mojito ครับ เป็นบาร์นั่งชิลริมชายหาด นั่งดื่มแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกไปด้วย และหาดสุดท้ายครับเป็นหาดที่คึกคักที่สุดอย่างหาดพัทยา ถ้าใครชอบแสงสีนะครับดนตรีความสนุกเนี่ยต้องมาหาดนี้นะฮะอย่างร้านหลีเป๊ะบาร์พัทยาบีชครับมีเครื่องดื่มมีดนตรีมีควงกระบองไฟด้วยนะและแน่นอนครับนั่งบีชบาร์กับบรรยากาศริมชายหาดแบบนี้ ก็ต้องคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆที่อยู่ในแก้ว tumbler ใบนี้ครับสามารถล็อกความเย็นให้อยู่ที่ 2-7 องศา ไม่ต้องง้อน้ำแข็ง และทำให้เครื่องดื่มของเราอร่อยสดใหม่น่าดื่มเสมอ มีเครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้ทุกวันความสุขก็มีได้ทุกวันครับ